ครับ
สวัสดีค่ะ
นี่มันยังมาพรสิมาเฮ็ดหยังมันยังมาพรมื้อนี้
มื้อนี้ยายอูสินำเสนอเมนู ป่นกบใส่กันกับเห็ดเฟียงค่ะ เห็ดฟาง เห็ดเฟียงบ้านเฮานี่ล่ะค่ะ บักพริกกระเทียมหอมยายอูกะ จีย่างมาเรียบร้อยแล้วค่ะ มาเฮ็ดกันเลยจ้า
ป่นกบเนาะครับมื้อนี้ ป่นกบใส่เห็ด
ตำก่อนค่ะ
อันนี้เพิ่นแกะไปเรียบร้อยแล้วเด้อครับกบเพิ่นเอาไปย่างแล้วจั่งเอามาต้ม
แม่นจ้ะ กบก็แกะแล้ว แกะกระดูกมันออกแล้ว
อันนี้เมนูป่นกบใส่เห็ดเฟียง นี่เพิ่นสิผักเพิ่นสิกินกับผักเพิ่นว่ามีสิมีหลายอย่างเด้อผักกาดหินพวกจั่งซี้เด้อครับ
ค่ะ แม่น ได้บ่ เขี่ยมา
ต้มบักเขือนี่แหละครับ
เอากบลงไปตำก่อนเด้อจ้า กบลงไปตำก่อน
เล ย กบ
กบนี่เอาย่างซะก่อนเด้อจ้า ย่างซะก่อนแล้วก็จังเอามาต้ม ได้แล้วเขาก็เอาบอกเห็ดเฟียงลงเลยจ้า ให้เข้ากันก่อนจ้า
นี่ก็สิบ่ให้มันแหลก
ค่ะบาด ชูรสเราก็ใส่พอประมาณเด้อค่ะ ใส่น้ำปลา
อ่า
ปลาร้าต้มสุกค่ะ
นี่ขาดบ่ได้คือน้ำปลาแดกนี่แหละครับ <laughs> เออใส่หลายๆเด้แต่กี้นี่เป็นเด็กน้อยนี่ต้องใส่ได้หลายเพราะว่าอยู่เรือนมีหลายคนนะครับ
อืม
มันต้อง
<laughs> มันก็
คุยประเดี๋ยวก็เบิดนะ
คุยคันใส่หน่อยหลายมันก็สิได้หน่อยเนาะต้องใส่หลายๆก็ใส่ผักค่ะ
<laughs> หลายคนเนาะกินคนนี่
ตำให้เข้ากันค่ะบาด
เมนูป่นกบครับป่นกบใส่เห็ด
จงเลงจงเลงซะก่อนเด้อค่ะ
พี่น้องได้กินหยังกินข้าวน้อมื้อนี้ นี่อุมาพรกับเมนูบ้านๆคือเก่าล่ะมื้อนี้ก็
แม่นผักก็หลายหลายผักอยู่สวน
เป็นป่น เป็นเมนูบ้านๆเด้อครับเด้อ เดี๋ยวเลยครับ
ซิมก่อนบาดเหอะให้อูซิมก่อน
เดี๋ยวแล้ว เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้ว
อืม แซ่บค่ะ
เดี๋ยวเราก็ตักเลยครับแบบนี้
อู้ยหอม
ป่นกบใส่เห็ดนะครับอันนี้
ป่นกบใส่เห็ดเด้อจ้าแซ่บๆอืม อืม ไปกินกันเลยจ้าบาด
เดี๋ยวเราครับไปกินกันเลยครับ